กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเมื่อนี้ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาใส่บั้งลันนะครับเนาะ เหยื่อของเราเมื่อนี้ก็สิเป็น ปลาปิ้งนะครับนะ นี่ครับ ปลาปิ้งครับ ผมสับมาเรียบร้อยแล้ว นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ที่หมันบ่หมันก็คือจังมารุ่นกันเนาะเนาะ มื้อเช้าพุ่นล่ะครับ ผม เมื่อนี้ก็ไปรุ่น นำกันนะครับ ไปใส่ก่อนครับ สำหรับบั้งลันนะครับเนาะ บั้งลันผมเอามาแปดบั้งครับ เฮ็ดไว้แปดบั้งนะครับเนาะ จังไดก็ค่อยไปรุ่นกันมื้อเช้านะครับเนาะเดี๋ยวผมพาพ่อแม่พี่น้องไปใส่นะครับเนาะ เดี๋ยว ผมจะเอาปลาปิ้งใส่ใน คอนะครับนะ วิธีการใส่ประมาณนี้ครับผม นี่ครับ มาเบิ่งใกล้ๆครับผม ปลาปิ้งที่เราสับเป็นต้นนะครับเนาะ เอาย่อนลงไปประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ย่อนลงไปเลยครับ จากชิ้นสองชิ้นนะครับเนาะ นี่ครับหมายของเราก็ที่อยู่ข้างหลังนะครับนะ นี่ครับหมายของเราครับผม ปลาผักเกษตรน้ำพี่น้องครับ ผมพาพ่อแม่พี่น้องมาเริ่มใส่นะครับเนาะ หลังแรกครับผมแหกมันเนาะครับเนาะ บั้งลันของเราผมมีใส่ประมาณเม็ดนึงนะครับ นี่ครับ พุดมาไว้แปดบั้งพี่น้อง ประมาณนี้ครับ กันคนขโมย <laughs> ย่านมันหายครับผม เนี่ยครับประมาณนี้ครับผมใส่บังลันของเราครับ เอาหลังที่สองนะครับนะ ผมมี พาพ่อแม่พี่น้องไปใส่อีก ข้างๆกันเลยครับผม ปลาหย่อนลงไปเลยครับปลาปิ้งนะครับนะ ที่หมานบ่หมานครับมาลุ้นกันนะครับ หลังต่อไปผม ใส่ไว้ประมาณนั้นครับตรงนั้นครับ นี่ครับ ใส่ได้สามหลังแล้วพี่น้องครับผม เดี๋ยวผมจะพาพ่อแม่พี่น้องไปใส่ฟังนั่นนะครับเนาะ นะครับ ฟังพูดเลย หลังที่เหลือนะครับ หมายของเรามันปีที่แล้วไปหลายๆนะครับเนาะผมก็เลยต้อง มาแก้มือครับ ได้บางหลัน มาอื่นเจ้ามารุ่นกันพี่น้องครับผม ที่มันบ่มันก็ได้ นี่ครับ ผมใส่อาหารไปแล้ว ทางนี้ก็ได้ ประมาณนี้ครับผม เหลืออยู่สามหลังพี่น้อง ผมมาใส่ทางนี้นะครับนะ น้ำไหม้พร้อมพี่น้อง ผมว่าเป็นตะคักอยู่ปลาไหลเป็นตะไหลอยู่ครับ เหลืออยู่สองบั้งนะครับบั้งรันของเราครับ ใส่มันถัดไปครับ จังไดก็ค่อยไปรุ่นกันมื้อเช้านะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ ใส่ได้แปดหลังเรียบร้อยแล้วครับ คุณละครับมื้ออื่นไปครับนะไปรุ่นกันนะครับผม โอเคครับพี่น้องครับผม
งานกองบรรดาศรัทธาญาติโยมได้เกี่ยวมา แต่ละบาทแต่ละสตางค์ ที่จะได้ร่วมเป็นยอดสังฆทาน ในงานยกยอดสังฆเจ้าหลวงของวัดก่อไฟตำบลหนองนามอำเภอลี้จังหวัดลำพูนแห่งนี้ ก็ยังหมาย กองศรัทธาคำคูณ หมายมีเจ้าศรัทธานายองอาถวายตา เอาไว้กับตนกับ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนเช้าๆนะครับนะ สำหรับที่ได้ใส่ปลาไหลไว้เมื่อวานนี้นะครับเดี๋ยวเมื่อนี้ผมตอนเช้าๆนะผมจะพาไป ยามปลาไหลนะครับใส่บังรันไว้แปดหลังนะครับ หมานบ่หมานกันไปรุ่นกันพี่น้อง ไปครับผม มาเบื้องหลังแรกนำกันครับ เบื้องหลังแรกครับผมพี่น้อง มันมาเด้อปูญาครับ โอ้ ว่าหมานพี่น้อง โอ้บ่บ่คิดว่าสิหมานครับผม เห็นหางแล้ว โอ้ได้ผลนี่ดีพี่น้อง ผมจ่อหูน้อยโพดครับ เดี๋ยวค่อยไปเทให้เบิ้งนะครับเนาะ โอเคครับครับ ไป หลังที่สองพี่น้องหลังแรกของเรามาแล้วครับผม เอาเบื้องหลังที่สอง โอ้มีเสียงพี่น้องมีเสียงครับผม มีเสียงอยู่ครับ ฟังเสียง นี่ครับ บนหนึ่งกับสองอ่ะพี่น้อง เอาจังไหนก็ค่อยไปเดี๋ยวผมไปเทให้เบิ้งนะครับนะตอนท้ายๆนะครับนะเดี๋ยวผมเก็บมารวมกันครับ บนหนึ่งกับสองพี่น้อง เอาไปเบื้องหลังต่อไปพี่น้องครับ มันมาเด้อ ปูใหญ่ โอ้ยหลังนี่ก็หมาน หลังนี่ก็หมานพี่น้อง โอ้หางใหญ่อยู่ครับหางใหญ่อยู่ครับ โอ้หมานเราเมื่อน่ะ บนหนึ่งกับสองนะผมว่า หนักอยู่ครับหนักต้นๆเลย นี่ครับ ผมเจาะหูน้อยพด นี่ พ่อแม่พี่น้องอาจจะไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเทให้ เทเดียวนะครับนะหมานแล้วมันเนี่ยหมานแล้ว เบื้องหลังก็ไปครับผม ปลาไหลไหมนี่ หลายครับผม ยอมรับเราเนี่ย ปีที่แล้วผมมาใช้เบ็ดนะครับนะ ใช้เบ็ดได้หลายอยู่ครับปีที่แล้วนะครับ โอ้ มีตัวปะวะ เอามีเสียงพี่น้อง มีเสียงครับผม นี่ครับ น่าจะตัวนึงครับผมอันนี้ โอ้เงี้ยนี่เด็ดครับผมเงี้ยเด็ดอีดี ปลาปิ้งนะครับเงี้ยปลาปิ้งครับผม เดี๋ยวค่อยมาเทกันนะครับนะ เบื้องหลังนี่ครับผม ปลาไหลน้ำไหมครับผมโอ้เขาดีครับพี่น้องบางรันครับ อ๋อ โอ้ไม่อยากเสียเลยพี่น้อง ผมไม่อยากเสียเลยไหม น่าจะตัวนึงพี่น้องน่าตัวตัวนึงครับผม อันนี้แห้งเจาะน้อย นี่ครับพี่น้อง ตัวนึงครับผมอันนี้บังนี่ครับ สองบังที่แล้วน่าจะ สองบังที่แล้วน่าจะสองตัวนะ ผมคิดว่านะ เดี๋ยวผมไปเทเบิ้งนะครับนะ เหลืออีกสักบ้างนะ เหลือสามบ้างพี่น้อง หลังต่อไปพี่น้องครับผม หลังที่หกนะครับนะ มันมันเด้อ มันมันคือหลัง ก้อนนั้นนี่นะ คุณยาย มิดซีรีพี่น้อง <laughs> หลังนี้ประมาณ โอ้ หลังนี้ประมาณครับผม มิดซีรีเลยครับ หลังที่เจ็ดนะครับนะ โอ้ มันมันเด้อปูญา หลังนี้ก็ประมาณพี่น้อง ประมาณเลยพี่น้อง หลังสุดท้ายนะครับนะ เอ้าหมานพี่น้องหลังสุดท้ายครับผม สุดท้ายแฟนสวยครับหมานครับผม หลังนี้หมาน หลังสุดท้ายน่าจะตัวนึงนะครับนะ เอาจังไรผมก็จะไปเทให้พ่อแม่พี่น้องเบิ้งนะครับนะ มาทีปลาไหลพี่น้องเบิ้งนะครับ ว่าสิหมานจากแต้มนะครับนะมาเบิ้งนำกันครับผม โอ้มันนี่หมานอยู่ครับพี่น้องได้ต้มอยู่แล้วล่ะจังไรก็ได้ ตัวหนึ่งพี่น้องครับผมโอ้ใหญ่ครับผม ใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่ ตัวนี้ครับตัวแรกครับ หลังหลังนี้น่าจะตัวหนึ่งกันนะ นี่ หน่อยก็น้อยนึงครับผม หน่อยก็ตัวแรกครับผม หลังที่สามนะครับเนาะมันสวงคุณบอสหน่อยพี่น้อง เบิ่งนำกันครับผม เอ้า โอ้ตัวเดียวครับผม เกือบตายไหม นี่แหละ ใส่เงีย หลายนะอย่างน้อยมันมันจะเป็นประมาณนี้ครับผมปลาไหล เงียสูตรนี้นะครับ ผมว่ามันสองตัวพี่น้องมันใหญ่ อันนี้ก็มันสองมันบ่เนี่ย เอามาลุ้นกันพี่น้อง โอ้ตัวเดียวครับ ใหญ่กันพี่น้อง เบิ้งครับผม พูดอ่ะ สองตัวมันเป็นรูมันบ่ครับ เอาอีกสองบั้งสองหลังนะครับนะ หนักคือกันพี่น้องหนักคือกันครับ ตึงๆเลย อ่ะมาลุ้นกันครับ โอ้ตัวเดียวพี่น้อง อันนี้ก็ใหญ่กันนะ ใหญ่กันครับผม หลังสุดท้ายนะครับอันนี้น่าจะตัวเดียวนะพี่น้อง น่าจะตัวนึงครับผมเอา มาลุ้นกันนะครับเนาะ นาน ใหญ่กันผมว่าแล้ววะ นี่ครับ ประมาณนี้ครับผม ได้ต้มแล้วพี่น้องประมาณโลกว่านะครับนะปลาไหลเมื่อไหร่ครับ ผมคิดว่านะ ประมาณโลกว่าอยู่ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ สำหรับสายล่าดับแนวอีสานอินดี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ผมศิลาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วครับขอบคุณและสวัสดีครับผม